โอเคครับ เดี๋ยวมาดูข้อ 10 กันนะ ข้อนี้เนี่ยก็เป็นข้อสอบสวนปีล่าสุดเหมือนกันนะครับ เป็นแนวโจทย์เรือเปิดหวูดนะฮะ โจทย์ข้อนี้เนี่ยเขากำหนดมาว่าเรือเนี่ยกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v เนี่ยเข้าหาหน้าผานะครับ แล้วก็เขาบอกว่าที่จุด A เนี่ยเรือเนี่ยเปิดหวูดสั้นๆ ซึ่งคนบนเรือเนี่ยได้ยินเสียงสะท้อนจากหน้าผาเมื่อเวลาผ่านไปทีเนาะ โจทย์เขาถามว่าเรืออันนี้เนี่ยจะชนหน้าผาที่เวลานานเท่าใดหลังเปิดหวูดนะครับ ทีเนี้ย keyword ของเราเนี่ยก็คือโจทย์เขากำหนดว่าคนบนเรือเนี่ยได้ยินเสียงสะท้อนเมื่อเวลาผ่านไปทีเนาะ ถามว่าคนบนเรือเนี่ยจะได้ยินเสียงสะท้อนอย่างไร คนบนเรือก็จะได้ยินเสียงสะท้อนเมื่อ สมมุติว่าเรือของเราเนี่ยมันปล่อยสัญญาณเสียงมานะครับ เวลามันปล่อยสัญญาณเสียงมา มันก็จะปล่อยจากจุด A ตรงนี้มา แล้วก็เข้าหาหน้าผาแบบนี้เนาะ แต่พอมันเข้าถึงหน้าผาเสร็จปุ๊บ มันจะมีการสะท้อนที่หน้าผาแล้วก็สะท้อนกลับมาเนาะ แต่ทีนี้เนี่ยตอนจังหวะที่คลื่นเสียงมันเคลื่อนที่ไปเนี่ย เรือมันก็เคลื่อนที่ไปทางขวาไปพร้อมๆกันเนาะ ดังนั้นเนี่ยเรือมันก็จะเคลื่อนที่ไปทางขวาพร้อมๆกันแบบนี้นะครับ สมมติว่าเรือมันก็เคลื่อนที่ไปในระยะทางพร้อมๆกันตรงนี้เนาะ นะครับ สมมติว่าเรือมันก็เคลื่อนที่ไปพร้อมๆกันแบบนี้ ขณะที่คลื่นเสียงก็วิ่งกลับมาแล้วก็สะท้อนกลับ มันก็จะได้ว่าตำแหน่งนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตำแหน่งที่คนบนเรือเนี่ยได้ยินเสียงหวูดที่สะท้อนกลับมาถูกปะคราวนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าถ้าเราอยากรู้ว่า เรือเนี่ยมันอยู่ห่างจากหน้าผาเท่าไหร่เนี่ยครับ เรือเนี่ยมันอยู่ห่างจากหน้าผาเท่าไหร่เนี่ยมันก็คือระยะนี้เนาะ พี่ก็จะได้ว่าระยะนี้เนี่ยเราก็พิจารณาได้จากการสะท้อนของเสียงตรงนี้กับการเคลื่อนที่ของเรือโดยที่ถ้า คนบนเรือเนี่ยได้ยินเสียงสะท้อนเมื่อเวลาผ่านไปทีก็แสดงว่าคลื่นเสียงที่มันเคลื่อนที่ไปตรงนี้เนี่ย มันก็ต้องเคลื่อนที่ไปได้เป็นระยะทางเท่ากับเอาอัตราเร็วเสียงก็คืออัตราเร็ว c เนี่ยคูณกับเวลาที่ใช้เนาะส่วนระยะตรงนี้เนี่ยก็เป็นระยะที่เรือมันเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็ว v เนาะระยะตรงนี้เนี่ยก็ต้องมีค่าเท่ากับ vt ถูกปะ ดังนั้นเนี่ยจะได้ว่าระยะ d ดังนั้นเนี่ยจะได้ว่าระยะ d dog เนี่ยมันก็ต้องเป็นครึ่งหนึ่งของเอา ct บวกกับ vt ตรงนี้เนาะก็คือถ้าเราเอาระยะนี้เนี่ยบวกกันเนี่ยมันก็ต้องเป็นระยะขาไปกับขากลับตรงนี้เนาะแต่ว่ามันคือ2เท่าของ d dog พี่ก็จะได้ว่าระยะ d dog เนี่ยก็ต้องมีค่าเท่ากับ ct บวกกับ vt ส่วน2นั่นเองหรือมีค่าเท่ากับ c บวก v ส่วน2คูณ t เนาะเราจะได้ระยะ d dog ตรงนี้ออกมาแล้ว ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่โจทย์เขาถามหาเนี่ยก็คือเรือจะชนหน้าผาที่เวลานานเท่าใดหลังเปิดหวูดก็คือเราอยากรู้ว่าเมื่อไหร่เนี่ยเรือเนี่ยจะวิ่งจากจุดนี้เนี่ยไปชนหน้าผาตรงนี้เนาะซึ่งก็ไม่ยากแล้วเนาะเพราะว่าเราก็เอาระยะ d dog เนี่ยหารด้วยความเร็วของเรือเนี่ยเราก็จะได้เป็นเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เรือ จะชนหน้าผา ก็มีค่าเท่ากับเอาระยะ d dog แล้วก็หารด้วยความเร็วของเรือนะครับก็มีค่าเท่ากับ c บวก v ส่วน 2v คูณ t นั่นเองนะครับก็สามารถที่จะจบตอบได้เนาะ สำหรับโจทย์ข้อนี้ก็ประมาณนี้นะครับนะออกข้อสอบบ่อยอยู่เหมือนกันของข้อสอบสวนนะ